มันมืดแล้วอ่ะรีบกลับกันเถอะมันน่ากลัว
ถ้าเธออยากกลับก็กลับไปเลยนะแต่ฉันไม่กลับหรอกว่าฉันแข็งแกร่งยังไงล่ะ
ในกระเป๋ามีอะไรบ้างฮะเอามาให้นาค้นดูดิ
อะไรเหรอคะนะ
กลับบ้านมืดๆค่ำๆไม่กลัวเหรอฮะ
เออเออหนูจะกลับแล้วค่ะ
ในกระเป๋ามีเท่าไหร่เอามาดูดิ
นายอย่าค่ะ
อะไร <laughs> นะจะเอาให้หมดเลยอันแน่ มีกระเป๋าเงินด้วยอย่างนั้นเหรอ <laughs> เสร็จโจรแล้วเว้ย <laughs> ไปเอากระเป๋าไป
ตั้งใจเรียนนะลูก เดี๋ยวตอนเย็นแม่มารับนะ อย่าทะเลถลายนะคะ
ค่ะ อ้าวทำไมวันนี้ห้องเธอเลิกเร็วจังเลยอ่ะอืมงั้นเรากลับกันไหม
เฮ้ยมันเหลือเวลาตั้งเยอะแม่อาจจะยังไม่มารับเราก็ได้
งั้นเราอยู่ที่นี่จนกว่าจะค่ำไหม
อืมก็ดีนะเผื่อเราจะได้เจออะไรก็ได้ วันนี้กลับไปดูรักฉุดใจนายฉุกเฉินไหมอ่ะ
อืมเอาสิแต่ฉันดูจบเมื่อวานน่ะ
เฮ้ยมันมืดแล้วกลับกันเถอะ
เฮ้ยเดี๋ยวแค่นี้กลัวแล้วเหรอถ้าเธออยากกลับก็กลับไปเลยนะแต่ฉันไม่กลับหรอกว่าฉันแข็งแกร่งยังไงล่ะ
มันมืดแล้วอ่ะรีบกลับกันเถอะมันน่ากลัว
เออก็ได้ก็ได้
เอาเด็กๆจะไปไหนอะฮะในกระเป๋ามีอะไรบ้างฮะเอามาให้นาค้นดูดิ
อะไรเหรอคะนะ
กลับบ้านมืดๆค่ำๆไม่กลัวเหรอฮะ
เออเออหนูจะกลับแล้วค่ะ
ในกระเป๋ามีเท่าไหร่เอามาดูดิ
นายอย่าค่ะ
อะไร <laughs> นะจะเอาให้หมดเลยอันแน่ มีกระเป๋าเงินด้วยอย่างนั้นเหรอ
อย่านะคะมันเป็นเงินของแม่หนูมีแค่นี้แหละ
อ้าวมีแค่นี้อย่างนั้นเหรอถ้าน้าค้นเจอน้าเอาหมดนะเนี่ยโอ้โหเป็นเด็กพกเงินเยอะขนาดนี้
แม่หนูมีเงินทั้งหมดแค่นั้นแหละค่ะหนูขอนะคะ
เฮ้ย สัตว์อยู่ไหนอ่ะไม่เจอเลยเฮ้ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นน่ะ เฮ้ยต้องช่วยซะแล้ว
<laughs> เสร็จโจรแล้วเว้ย <laughs> ไปเอากระเป๋าไปไป
เฮ้ย เฮ้ยต้องเอาอีกลูก นี่
ฮะ
เป็นยังไงเล่า
ใครยิงอะไรใส่วะเนี่ย ไปเอาเงินก่อนแล้วเว้ย ฝากไว้ก่อนเถอะพวกแกมีคนช่วยอย่างนั้นเหรอไม่เอาแล้วเว้ยฝากไว้ก่อนเถอะ
ใครช่วยเราอ่ะเขาหรือเปล่า
ผมช่วยเองครับ
เอ้าน้องเหรอเป็นคนช่วยพี่ขอบคุณนะ
ไม่เป็นไรครับผมผมเต็มใจช่วยเพราะผมเป็นสุภาพบุรุษครับ
เอ้าแล้วน้องชื่ออะไรอ่ะ
ผมแป๊ดลูกพ่อปื๊ดครับ
ขอบคุณมากนะเธอเป็นคนดีมากเลยขอบคุณนะแป๊ดงั้นพี่ไปก่อนนะ
ครับ <laughs> ไปล่าสัตว์ดีกว่า ลองกันดีกว่าเว้ย
ทำไมกลับบ้านค่ำจังเลยลูก
แม่ แม่ เมื่อกี้หนูโดนคนไม่ดีมาขโมยตังค่ะ
แม่บอกแล้วไงว่าอย่ากลับบ้านค่ำน่ะ เห็นไหมโจรมาขโมยจำไว้นะลูก เวลาเลิกเรียนก็รีบกลับบ้านทันทีนะ ถ้าจำเป็นได้กลับบ้านค่ำจริงๆ หนูก็อยู่ที่คนเยอะๆไว้นะลูกนะป่าลูกกลับบ้านขึ้นรถขึ้นรถ
ค่ะ